สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สิมาพบพ้อกันในเวลาเลิกงานอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิริก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำพริกอ่องแบบง่ายๆ สไตล์สิริเด้อค่ะเด้อ นั่งเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้ก็คึดพ้อคึดอยากน้ำพริกอ่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสิริเองก็บ่มักซื้ออยู่ตลาดมากินซั้นเด้พี่น้อง สิมีความรู้สึกแบบว่าอยู่ตลาดนี่เพิ่นสิเฮ็ดหวานโพด ซึ่งปกติแล้วสิริก็สิบ่มักแนวหวานปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของวิธีการเฮ็ดก็บอกได้เลยว่าเฮ็ดบ่เป็นซั้นดอกเด้อ ก็นั่งเปิดแอปดำแอปแดงเบิ่งคือเก่าหั่นละ บาดนี้ก็เอามาเฮ็ดตาม น้ำพริกอ่องหลักๆ เลยก็สิเป็นบักเขือเทศเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิริก็สิใส่บักเขือเทศใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เฮาล้างแล้วสิริก็สิมาหั่นเป็นเต๋าแบบนี้เลยค่ะ บาดนี้ก็มาซอยบักพริก บักพริกแห้งอันนี้ก็ต้องแช่น้ำจนนิ่มก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จั่งสิตำแหลกดี พอแต่บักพริกแหลกแล้วก็สิตามด้วยฮากผักชีเนาะค่ะ บาดนี้ก็สิใส่กะปิลงไปจักหน่อย โขลกไปมาพอสีแหลกๆ หลังจากนั้นก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบสิริก็บ่มั่นใจว่ามันสิครบดีบ่ แต่ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้อยากกินคักกินแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีอันใดก็ใส่อันนั้นหั้นล่ะค่ะ หลังจากที่เครื่องตำของเฮาแหลกแล้ว บาดนี้ก็สิมาผัดน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ และที่ขาดบ่ได้ก็คือหมูสับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ สิริก็สิผัดรวนหมูสับให้เข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิทำการปรุงรส ในส่วนของเครื่องปรุงรสมื้อนี้ก็สิมีน้ำตาลปี๊บ ผงนัว รสดี ก็ใส่กะว่าตามมักตามชอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็สิตามด้วยน้ำบักขามเปียกลงไปเลยค่ะ น้ำบักขามเปียกก็สิใส่ลงไปประมาณสองบ่วงนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าความส้มส่วนหนึ่งก็สิใส่บักเขือเทศแทนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้สิริก็สิเติมน้ำลงไปจักหน่อย ถ้าให้ทุกอย่างสุกจนเข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วสิริก็สิตบท้ายด้วยผักชีจีนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด น้ำพริกอ่องของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าแอบผ่านอยู่ซั้นเด้พี่น้อง หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้หั้นล่ะค่ะ หลังจากนั้นสิริก็สิทอดปลาดุกแดดเดียวประมาณสองโตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นทรงง่ายแนวนี้หั้นล่ะค่ะ นี่ปลาดุกทอดของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ บาดนี้ก็สิได้เวลาจัดข้าวจัดน้ำ เตรียมพาข้าวให้คุณสาของเฮากินข้าวไปเฮ็ดงานกันค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ยังอยู่กะดึกอีกคือเก่า
ซิมเบิ่งกันนะ อร่อยจริงๆ เลย อร่อยจริง อร่อย
บาดนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อจ้า สำหรับน้ำพริกอ่องของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บได้การเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้สิริก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าก็มาพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากกินข้าวแล้วแล้ว คุณสาของเฮาก็สิไปเฮ็ดงาน ในส่วนของสิริก็สิอาบน้ำแล้วก็นอนกรนคอกๆ คือเก่าหั่นล่ะ